เอาละครับ ก็มาดูแบบ
ยอมแพ้ซะเถอะ
เนื้อเรื่อง
ยอมเชื่อฟังข้าแต่โดยดีจะดีกว่า
เราจะมาดูเนื้อเรื่อง อัปเดตวันที่ 11เดือน
เราจะยืนหยัดสู้ไปด้วยกัน
ดูเนื้อเรื่องวันที่เราจะมาดูเนื้อเรื่องวันที่11 สิงหานะครับ <coughs> วันพฤหัสนะครับ น่าจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องแบบจะดีไหมดีมุยดีไหมเฮ้ยเย็ดเคเฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่นะครับ อันนี้คือ อะไรนะบอสกิวนะครับบอสกิวนะครับ อันนี้ให้ตีบอสกิวเป็นบอสใหม่
มา ฉันจะเป็นแนว
ดู คนดูดู skill ดู skill เข้าอะไรคนดูเห็นลำแสงสีเหลืองปะ นั่นแหละ skill ของข้าวอะไรเชื่อผมปะ ดูไหม
มา
ดู เห็นมันยิงปะโคตรเท่อะเนี่ย
เป็นแนวหน้าเอง
ฉันไม่อาจทนมองวิกฤตของเหล่าคุกกี้ได้
ตายสิกลายเป็นสีดำแล้ว
อันนี้ก็เป็นบอสกิลใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่อันนี้บอสกิลตัวใหม่ตัวที่2นะครับ มันนะผมมองถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะมี3ตัวนะครับบอสกิล
ไม่ได้การ
นะครับ อันนี้คือบอสกิลตัวที่2
หากไม่รีบจัดการให้เรียบร้อยแล้วก็ แย่แน่
มองไม่เห็นแสงเลย
นี่ครับบอสกิลตัวที่2นี่นะครับ มีประมาณนี้3ตัว แล้วก็อันนี้คุกกี้
จะต่อสู้กับ
แบบ candy รสนมนะครับ candy รสนมเดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับ
ความมืดเพื่อสันติภาพ
มันเล่นอะไรมันๆกันหน่อย
เรียกว่าคุกกี้เข้าอะไร นี่ candy
หน้าที่
candy รสนมก็ จะสร้างโล่นะครับผม แล้วให้ศัตรูเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบสัญลักษณ์อะไร เนี่ยใครรู้ก็ ผมไม่รู้นะครับจำไม่ได้ สัญลักษณ์มึนปะ
ของฉัน
สัญลักษณ์มึนงง สัญลักษณ์มึนงง แล้วก็มันอาจแล้วก็มันจะตีโล่นะครับผม สัญลักษณ์มึนงง ถ้าเราแบบถ้ารถนมแบบถ้า candy น่าจะเวล10ขึ้นนะผมว่า เวล10น่าจะเวล10ขึ้น น่าจะติดสัญลักษณ์มึนงง น่าจะใช่
คือ
แล้วก็ดูนะครับดู
การปกป้องเหล่าคุกกี้ ตราบใดที่ภารกิจยังรออยู่ โล่นี้จะไม่มีวันแตกสลาย
นี่เจ้าหนู
แล้วก็เข้าไรนะครับ ดูปืนยิง2คู่ แล้วก็ยิง
คอยดูฉันให้ดีๆนะ
โคตรเท่ดู
เรียกออกมาให้หมด ต้องจัดการให้ได้ในครั้งเดียว
คนดูเห็นปะมันเท่จัดเลยนะเว้ย เข้าอะไรอ่ะ ดูมันยิงดิดอก โห เอาคู่กับอัลมอนอีกโอ้โห จะเวอร์ขนาดไหนเนี่ยดูมันยิงดิ โหเฮียต้องจัดแล้วแบบเนี้ยตัวใครดีเวล10แล้วคนดู
จัดการให้ได้ในครั้งเดียว
ดูเยสโคตรแรง แล้วก็มี เดี๋ยวก่อนให้คนดู แล้วก็มีที่แรกกิวเอ้ยนี่ไม่ใช่ที่แรกกิวหรือที่แรกแรงนี่แหละที่น่าจะที่แรกกิวที่ตีมังกรนะครับอันนี้น่าจะใช่ อันที่ตีมังกรอันแรกกิวตีมังกรนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ลองว่านี่นะครับมีบอส3ตัวนะครับนี่บอส3ตัว บอสแรกตัวที่ผมบอกบอสที่2บอส2ขวามือตัวที่ผมบอก บอสที่3ซ้ายมือก็น่าจะเป็นตัวมังกรสีแดงขาวนั่นแหละตัวที่ตีบอสกิวอันที่แล้วอ่ะแต่มันน่าจะเป็นมืด แบบมันจะเป็นสีดำแล้วมั้งน่าจะใช่นะคนดูพูดผิดก็อภัยขออภัยด้วยนะครับ ต่อ นี่นะครับผมถ้าตีบอสกิวตัวนี้นะครับก็จะมีโล่ นะครับผมมีโล่ มีไม่ใช่โล่อะกับดักมั้งแล้วก็ให้ตีให้แตก4อัน5อัน ถึงจะไปตีบอสได้ ถ้าเอาแวมไพร์กัดไปอ่ะมันน่าจะไม่ถึงนะครับคนดู น่าจะถึงอันที่5อันที่5อันสุดท้ายน่าจะใช่ ดูนะครับผม โคตรสวย นี่นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับคนดูคลิปนี้ก็จบกับเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ